ใจของคนเรานั้น ถ้าอบรมให้สงบ อย่างหนึ่ง ให้เกิดความรู้แจ้งอย่างหนึ่งทั้งสองประการนี้ประเสริฐสุดคือสามารถชำระกิเลส ทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดสิ้นไปได้ และใจของคนเราเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะ เป็นนายเหนือกายเหนือวาจา กายจะทำอะไรก็นึกคิดมาจากใจก่อน วาจาจะพูดอะไรก็ นึกมาจากใจก่อน กายกับวาจาจึงเป็นเหมือนบริวารหรือผู้รับใช้ของใจ การที่จะอบรมตัวเราให้ถูกต้องจึงต้องอบรมที่ใจ เมื่อใจดีแล้ว ศีลก็เกิดมีขึ้นได้ สมาธิก็เกิดมีขึ้นได้ ทานก็เกิดมีขึ้นได้ ด้วยอำนาจของใจที่ดีแล้วใจเป็นบุญใจเป็นกุศล เรียกว่าใจดี การที่เราจะทำให้ใจของเราดี หลักที่สำคัญก็สองประการคือให้สงบ และให้รู้แจ้ง ใจสงบ ซึ่งเรียกว่าเจนไปใจเป็นสมาธิก็ได้ ไม่เป็นก็ได้ แต่ขอให้สงบ จะพิสูจน์ได้เช่น เมื่อผู้อื่นสบประมาทเราอย่างหนึ่งอย่างใด ถ้าใจของเราสงบเราจะนิ่ง หรือผู้อื่นล่วงเกินเราอย่างหนึ่งอย่างใดถ้าใจของเราสงบเราจะนิ่ง คำว่านิ่งนั้นไม่ใช่เป็นผู้แพ้ แต่หมายความว่า นิ่งเพื่อให้สงบ ถ้าไม่นิ่งแล้วก็ไม่สงบก็จะเกิดต่อล้อต่อเถียงกัน หรือเขาว่ามาเราก็ว่าไป เขามีคำพูดเขามีสุภาษิตไว้อย่างนี้ คนที่ว่าเราก่อน เป็นความไม่ดีส่วนหนึ่ง ถ้าเราว่าคำหยาบตอบเขาคนที่ตอบเขานะ เสียสองส่วน เพราะคนที่ว่าตอบว่าเสียสองส่วนนั้นเพราะว่า เป็นผู้ที่ถูกเขาว่าน่าจะยับยั้งได้ แต่เมื่อยับยั้งไม่ได้ มีโอกาสที่ยับยั้งไม่ได้โต้ตอบไป ก็จะเสียวาจาคำหยาบด้วยเสียจิตที่ควรแก่การสงบด้วย เพราะฉะนั้นจิตที่สงบ ไม่ใช่คนอ่อนแอไม่ใช่คนยอมแพ้ แต่เพราะเป็นคนปล่อยวางรักษาไว้ซึ่งศีลหรือธรรม เพราะศีลธรรมนั้น ชอบอยู่ในความสงบจึงจะเกิดความมั่นคง ใจสงบ แบบสามัญใจสงบแบบสมาธิมีคุณมีค่า เป็นคุณธรรมอันประเสริฐ ส่วนใจสงบ ที่ด้วยมีสมาธิหรือมีฌานนั้น จะเกิดผลอันยิ่งใหญ่คือมีปัญญาวิปัสสนารู้แจ้งเห็นตามสภาวะธรรมที่เป็นจริง จนชำระจิตใจของตนให้หมดจากความโลภความโกรธความหลง หรือหมดจากอาสวะ คือกิเลสหมักหมมอยู่ในใจของเรามาเป็นเวลานานๆได้หมดสิ้นไป เมื่อจิตใจมีความสงบมั่นคงในระดับนั้นแล้วจะเกิดปัญญาเป็นผล เพราะฉะนั้นทานศีลภาวนาเป็นหนทางแห่งบุญ แห่งความดี ซึ่งควรอบรมให้เกิดมีขึ้นสรีระร่างกายนี้ เป็นเหมือนหุ่นที่เราเข้าอาศัย ชั่วระยะหนึ่ง ไม่ใช่เป็นสาระที่สำคัญ ไม่ใช่เป็นสาระที่จะพึ่งได้ต่อไป เป็นแต่เพียงอาศัยได้เพียงชั่วคราว เหมือนเรานั่งรถนั่งเรือโดยสาร ถึงที่มุ่งหมายแล้วเราก็ต้องจากที่นั่งนั้นไป สรีระร่างกายนี้ก็เหมือนกัน อาศัยโดยสารมาตั้งแต่เด็กหนุ่มสาวกลางคนเป็นคนแก่ แล้วถึงที่มุ่งหมายแล้วก็ต้องจากไป ทิ้งร่างกายนี้ให้เกิดความผุพัง คนเราที่เรียกว่าตาย เป็นแต่เพียงสรีระร่างกายเท่านั้นแต่จิต ยังไปต่อไปอีก เหมือนกับคนอยู่บ้านแล้วบ้านพัง เจ้าของบ้านไม่เป็นอะไรก็ต้องมาหาบ้านใหม่ บ้านคือกายนี้ก็เหมือนกันมีลักษณะเป็นอย่างนี้ เราจะไปหาบ้านใดดีหรือไม่ดี ก็ขึ้นอยู่กำลังที่เราอาศัยบ้านเก่าอยู่ ฉันใด เราจะไม่ได้ร่างใหม่เกิดใหม่พบใหม่ดีหรือไม่ดีก็อาศัยบ้านนี้คือกายนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงแสดงว่าทรงแดงแก่พระสารีบุตรว่า เทพพยดาทั้งหลาย เป็นจำนวนมาก ที่เขาสู่ภพสู่ภูมิอันนั้น เขาได้ไปเพราะประพฤติธรรมของพระตถาคตจากมนุษย์โลกนี้เอง ไม่ใช่ขึ้นไปบำเพ็ญธรรมในชั้นเทวดาชั้นพรหม ปฏิบัติธรรมอยู่ในชั้นมนุษย์โลกนี้ คนที่เกิดมาในมนุษย์โลกนี้ จัดว่าเป็นผู้มีบุญคือได้เห็นทั้งสิ่งไม่ดี ควรละเสียเช่นความชั่ว เห็นทั้งสิ่งที่ดี ที่เป็นบุญควรทำให้เกิดมีขึ้น ในชีวิตของตนเมื่อได้มีความดีนี้แล้ว ก็มีสุคติเป็นที่ไป เพราะฉะนั้น ฐานของบุญเบื้องต้นที่จะสู่สุคติ ก็เพราะบุญ ที่เกิดมาในมนุษย์โลกนี้ ทานบุญ ศีลบุญภาวนาบุญ ความสามารถสิ่งแวดล้อมในความเป็นไป ของเราจะได้ประพฤติอยู่อย่างใด อย่าประมาทอย่ามัวเมา หรืออย่าเพลิดเพลินในสิ่งอื่น พึงชำระกายวาจาใจของตนให้เป็นบุญ ตามสมควรแก่ความแก่กำลังในความเป็นไป บุญทั้งทานบุญทั้งศีลบุญทั้งภาวนา ที่เกิดมีขึ้นให้เกิดมีขึ้นในชีวิต ชีวิตนี้จะไม่เป็นหมันไม่ว่าง ชีวิตนี้จะมีสาระมีประโยชน์มีคุณค่า จิตวิญญาณของเราเมื่อละโลกนี้ไปแล้วจะได้ผู้อุปถัมภ์คือบุญนั้นไปสู่สุคติดัง ประสงค์เพราะฉะนั้นทานศีลภาวนา พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ เพื่อให้ก่อประกอบคุณความดีให้เกิดมีขึ้นดังกล่าวมาด้วยประการฉะนี้ ต่อนนี้ไปพึงตั้งใจอบรมจิตของตน ให้เป็นสมาธิคือความตั้งมั่น หลักสำคัญสำคัญ ในการภาวนานั้นก็มีไม่มาก แต่วิธีแก้ใจไม่สงบมีมากวิธีทำสมาธิมีไม่มาก พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนไว้ในพระสูตรหนึ่ง ท่านหมายถึง ให้คำนึงถึงจิต ถึงอารมณ์ถึงสติ สามประการนี้คือหลักการทำสมาธิ จิตคือได้แก่ผู้นึกผู้คิด อารมณ์คือจิตที่ไปนึกถึงอะไรสิ่งนั้นเป็นอารมณ์ และผู้ดูอารมณ์หรือดูจิตคือสติระลึกได้ สามอย่างนี้เป็นข้อสำคัญสมมติว่า จิตของเรานึกว่าพุทโธพุทโธ พุทโธเป็นอารมณ์ของจิต มีสติคอยคุมอยู่อย่าให้จิตเผลอให้นึกพุทโธอยู่เสมอ สติคุมจิตไม่ให้เผลออยู่ตลอดไปจิตก็สงบเป็นที่สุด สามประการนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราจะภาวนาหรือทำสมาธิในที่ใด นึกถึงจิตผู้นึกผู้คิด และเราจะเอาอะไรเป็นอารมณ์สิ่งที่เป็นอารมณ์ดีที่สุดก็คือพระพุทธเจ้าได้แก่พุทโธ พระพุทโธผู้รู้ผู้เบิกบานผู้ตื่นแล้วผู้พ้นภัย ผู้รู้ คือรู้แจ้งเห็นจริง ผู้ตื่นแล้ว คือหมายความว่าพ้นจากกิเลสแล้ว มีสติปัญญาอยู่เหนือกิเลสกิเลสครอบงำไม่ได้ ผู้เบิกบาน หมายความผู้ที่มีความสุขกิเลสตามรังควานท่านไม่ได้ ผู้พ้นภัย ภัยที่เกิดจากกิเลสกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะหรือโลภโกรธหลงราคะโทสะโมหะตามรังควานท่านไม่ได้ ภัยเหล่านี้ต้องพินาศไปเองเพราะจิตของท่านหลุดพ้นที่เรียกว่าพุทโธ เพราะฉะนั้นนึกถึงพุทโธ ก็นึกถึงความบริสุทธิ์ของพระพุทธองค์ จิตของเราก็จะตรึกถึงพุทโธ เรียกว่าจิตมีพุทโธเป็นอารมณ์ ระวังอย่าให้เผลอด้วยความมีสติเพียงเท่านี้ชื่อว่าทำสมาธิ นึกว่าไปพุทโธจิตที่นึกว่าพุทก็มีสติรู้จิตนึกว่าโธก็มีสติรู้ นึกพุทโธพุทโธย้ำๆซ้ำๆมากๆไว้อย่างนี้ ทำให้มากๆได้เท่าไรก็ยิ่งเป็นความดี ยิ่งเป็นบุญเป็นกุศลสงบหรือไม่สงบก็ไม่เป็นไร ขณะที่จิตของเรานึกว่าพุทโธนี้จิตของเราเบิกบานจิตของเราเป็นกุศล ถ้าเราไม่นึกว่าพุทโธจิตของเราไปนึกอะไรร้อยแปดพันประการ เพราะฉะนั้นละเลิกจากอารมณ์ร้อยแปดพันประการเหลือเพียงแต่พุทโธจิตจึงได้บุญ จิตก็จะสงบ ดังนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ รักษาอารมณ์คือจิตของตนให้สงบอยู่กับพุทโธดังในกล่าวมาแล้วให้นานๆก็จะเป็นกุศลในชีวิตของตนให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขเพราะฉะนั้นจงตั้งใจปฏิบัติต่อไป